ครับก็ สวัสดี สุขุสุคนครับ วิดีโอนี้ พามาติดตาม ไก่ไข่ของเขาครับว่า เขากลับมาไข่ยังนะครับตั้งแต่มื้อที่ผมทำคลิปลงไป นะครับ จากที่เขา ถูกเลี้ยงมาแบบ ผมปล่อยนะครับปล่อยเดินนะครับปล่อยเดินตามบ้าน นะครับ เขาก็ไข่มื้อละฟองสองฟองนะครับ มันเป็น ภาวะถดถอยการไข่นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจ เฮ็ดคอก ให้เขาขึ้นอยู่ในคอกนะครับ ผ่านไปประมาณจากนั้นมาประมาณสิเข้า2 อาทิตย์นะครับ เขาก็เริ่มกลับมาไข่คือเก่านะครับ เขาเริ่มกลับมาไข่นะครับ ได้มื้อละตอนนี้ก็ได้มื้อละ4 ฟองครับ นะครับอยู่นั่น2 ฟองครับอยู่ตาแดงนะ2 ฟอง นะครับก็ได้มื้อละ4 ฟองนะครับ โดยหลักๆก็คือใส่อาหารเม็ดของเขานั่นแหละ นะครับเพราะว่าให้เขากินตั้งแต่ตัวนี้ นะครับ เขาให้เขากินแต่ตัวนี้เพราะว่า เป็นการเร่งไข่เขานะครับเมื่อกี้เขากำลังจะขึ้นไข่นะครับ เขาก็เริ่มไข่แล้วล่ะ เนี่ยไข่4 ฟองนี่คือของ มื้อวานนะครับมื้อนี้เขาสิไข่อีกเทียนะครับเดี๋ยวจะให้น้องนึงมาเก็บนึงเอ้ยมาเก็บไข่นะลูก มาเก็บไข่เลยเนาะเดี๋ยวน้องนึงสิเก็บไข่นะครับ ทีนี้ไก่มันก็มีอาการเป็นหวัดนะครับผมก็ ไปบ้านได้เคี่ยวแอลกอฮอล์มานะครับมาผสมน้ำมันกินนะครับมันก็อาการดีขึ้น ตอนนี้หน้าแดงทุกตัวแล้วนะครับ ก็ผลก็คือ ถ้าปล่อยก็มีส่วนเฮ็ดให้ ไก่บ่ไข่นะครับ เราก็ต้องดูแลถ้าผู้ใดเลี้ยงลักษณะนี้นะครับ เขาก็ขังไว้เขาก็กินแต่เงี้ยเด้ครับ กิน สองลูกบ่ลูก ฮะ เอาสามแล้วเหรอ แสดงว่า สามฟองครับอยู่นั่นสามฟอง ทีนี้อยู่นี่จะสองฟองครับอยู่นี่สองฟอง มาเอาอยู่นี่ด้วยนะลูกสองฟองอยู่นี่ แสดงว่าบ่แม่น หรือมันไข่เมื่อเช้านี้อีก นะครับประมาณ3 ถึง 5แล้วนะครับตอนนี้3 ถึง 5ฟองครับ นะครับ ไก่เขาก็เลี้ยงนะครับเขาก็ได้เป็นไก่ประมาณปีกว่าเอ้ย ประมาณที่2 ปีครับ ปีกว่าปีกว่านะครับ เพราะว่าซื้อมาตอนนั้น7 อาทิตย์ นะครับ เขาก็ไข่ดีเด้ไข่ก่อนหน้านี้เขาไข่มื้อละ5 ถึง 6ฟองนี่ครับนี่ แต่ตอนนี้กำลังไข่กลับคืนมานะครับ ก็สรุปแล้วก็คือไก่ไข่นี่อย่าปล่อยนะครับ ถ้าปล่อยนี่เขาสิบ่หัวซาไข่นะครับ ทางนี้ด้วยลูก เข้าทางนี้นะ มุดเข้าไปทางนั้น ค่อยๆ ล้วงเด้อลูก สรุปแล้วเขาก็ ถ้าปล่อยเขาย่างเขาก็บ่หัวซาไข่ เออ ไม่เป็นไร เข้าไปเลย ไปเลย เข้าไปเลย มุดเข้าไป เออ นั่นแหละ ให้ลูกสาวเก็บให้ ก้มลงต่ำๆ ลูก เออ มองดูก่อนว่ามันมีกี่ฟอง เออ กี่ฟอง สองฟอง เออ ค่อยๆ ล้วงเด้อลูก แขนสิลาย เขาก็นี่แหละครับ ผลพลอยได้อันหนึ่งก็คือให้ลูกได้เรียนรู้ศึกษานะครับ เขาก็ได้กินนำ เขาก็ค้านแหน่อยู่ก็บ่เป็นหยังครับ ก็ยังเฮ็ดอยู่นะครับ เขาก็เด็กน้อยก็ได้สัมผัสนะครับ ผมก็นี่แหละเฮ็ดให้เขาได้สัมผัสกับการเลี้ยงไก่นะครับ มันก็เป็นทักษะชีวิตอีกแบบหนึ่งนะครับ ครับ ก็สรุปแล้วล่ะ มันก็กำลังเริ่มไข่กลับขึ้นมาครับ สรุปก็ได้ มื้อนี้ได้ห้าฟองครับ <coughs> ก่อนหน้านี้ได้สี่ฟอง ได้สี่ฟองมาหลายมื้อแล้วเด้ครับ สี่ฟองห้าฟองหลายมื้อแล้วนะครับ โอเคครับ ก็ให้ติดตามเพียงเท่านี้นะครับ ฝากผู้ใดสนใจการเลี้ยงไก่แบบบ่ใหญ่นะครับ เลี้ยงไว้ให้กินในบ้านก็ศึกษาได้นะครับ เนี่ย ตามคลิปที่ผมลงไปเรื่อยๆ ไล่เบิ่งเอานะครับ ครับผมก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม